ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือในแอปธนาคารกรุงเทพกันนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเบอร์มือถืออย่าลืมไปเปลี่ยนในแอปพลิเคชันธนาคารกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เปลี่ยนนะครับ เบอร์ที่ผูกบัญชีกับธนาคารกับเบอร์มือถือของเรามันจะไม่ตรงกันนะ เวลาที่เราจะรีเซ็ตรหัสผ่านเพื่อที่ใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ส่งรหัส โอ ที พี มาให้เราเปลี่ยนนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนง่ายมากๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะ เรามาทำกันเลยครับ เปิดแอปพลิเคชันธนาคารขึ้นมาแล้วให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะ สัญลักษณ์รูปฟันเฟือง การตั้งค่าให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้กันเข้าไปนะ และในขั้นตอนถัดมานะครับ มันจะมีคำว่าข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการแตะเลือกตรงนี้เนาะ ตรงคำว่าข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ในหัวข้อจัดการข้อมูลส่วนตัวนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูด้านล่างมันจะมีเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นเบอร์เก่าที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะครับ เบอร์เก่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆแตะตรงเบอร์โทรนะครับ เพราะเราจะแตะตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเบอร์เก่าออกนะครับ แล้วก็เอาใส่เบอร์ใหม่เข้าไปแทนนั่นเองครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับกรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราใช้ปัจจุบันกันอยู่นะ กรอกตรงนี้กันเข้าไปได้เลยครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วให้กดบันทึกที่อยู่ตรงนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเขาจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่ เอส เอ็ม เอส ข้อความมือถือของเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเอา เอส เอ็ม เอส หกหลักนะครับที่ได้รับจากข้อความมือถือมากรอกในนี้กันได้เลยนะ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานั่นก็คือการสแกนหน้านั่นเองนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยสแกนหน้ากับธนาคารนะครับ ในขั้นตอนนี้จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือไม่ได้นะ เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ เพื่อให้เราใช้บัญชีได้อย่างปลอดภัยนะครับ ให้เพื่อนๆแตะที่ปุ่มต่อไปเพื่อทำการสแกนหน้ากันได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะครับผม ถ้าเพื่อนๆขึ้นแบบนี้นะครับ ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับ ให้เพื่อนๆทำการลองสแกนใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะครับ ของผมรอบแรกก็ไม่สำเร็จเหมือนกันนะครับ พอทำรอบที่สองก็เป็นอันว่าสำเร็จเรียบร้อยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถืออย่าลืมเข้าไปเปลี่ยนในแอปพลิเคชันกันด้วยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ